ทำไมนี่ก่อนทำไมนี่ก่อน
พี่โค้ด
มันมันส่งไปต้องส่งไงนะคุณลองพูดตับเรา
ไม่มีใครช่วยคิดหน่อยงงอ่ะ
ไม่ติดโอเคนี่แหละ
ไม่ติดกระทะ
ไม่ติดกระทะ
เนี่ยไม่เล่นมุกกับหนูเลยอ่ะ
อะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหรอโทษทีพี่กำลัง concentrate เรื่องนี้
ปล่อยผ่านเลยอ่ะ
ขออีกทีได้ป่ะ action take สองครับ action นี่ไงต่อมาแล้วรอเรียบร้อย ยังไงนะ ของดีเมื่อกี้ของดี
ไม่บอกว่าไม่ติดกระทะหรออย่างงี้หนู
ไม่ติดกระทะไงแล้วยังไง
ไม่มันต้องเล่นแบบ อะไรอ่ะไม่ติดอะไรสักอย่างไม่ติดไฟไม่ติดอะไรอย่างงี้ก็ได้
เข้าใจละอ่ะโอเคขออีกทีทำไมนี่ก่อนทำไมนี่ก่อน
พี่โค้ด
มันมันส่งไปต้องส่งไงนะคุณลองพูดตับเรา
ไม่มีใครช่วยคิดหน่อยงงอ่ะ
ไม่ติดกระทะ
บอกว่าไม่แบบว่าไม่ติดอย่างงี้
ไม่ติดหรอไม่ติด
เออบอกไม่ติดกระทะหรอไม่โค้ดบอกว่าไฟไม่ติด เอออย่างงี้เอาใหม่
เนี่ยพออย่างเงี้ยบุ๊กมันก็แบบไม่ไม่ติดเลยเห็นไหม
ไม่ไม่ติดกระทะ
ไฟไม่ติดเฮ้ย อะไรสั่น
โอ๊ยขำแล้วเนี่ย
ของดีโอ้โหตายละ